เหตุการณ์วุ่นๆที่เห็นอยู่ตอนนี้ เรื่องมันเริ่มขึ้นจากตรงที่
1 2 3ฮึบก่อยก่อยก่อย
เป็นไงบ้างเธอนั่งรถมาสักไกลเลย อากาศก็ร้อนอบอ้าวจริงๆ สบายๆ นานๆได้มาหาเพื่อนพักผ่อนที่ต่างจังหวัดสักทีหนึ่งที่บ้านที่บางแคฉันน่ะร้อนร้อนตับแตก แวะเข้าเซเว่นก่อนก็แล้วกันตากแอร์ซื้อหนมนี่ร้านนี้พอดีเลย
เธออยู่บางแคเธอช่วยแม่ขายข้าวมันไก่ ไปอยู่หาดใหญ่ ช่วยยายขายข้าวขาหมู อยู่พัทยา เธอช่วยป้าขายสบู
เว่รกรรมไรน่ะ
ไรวะ
กลับมากรุงเทพชมตรูแม่เรนูขายข้าวหน้าเปส
เวรกรรมเข้าหน้าเปส
ไปอยู่เชียงใหม่ ขวัญใจไปขายลิ้นจ
ไม่เข้าเราดีกว่าไปกันเถอะ
ี
ใช่ใช่น่ารำคาญผู้ชายแซวท่าทางน่ากลัวด้วย
อยู่ลพบุรีคนดีไปขายปลาดุก
พอได้แล้วมีอย่างที่ไหนเนี่ยน่ะเหรอที่บอกว่ามานั่งเรียกลูกค้าหน้าร้านน่ะนี่มันไล่ลูกค้าชัดๆเลยร้องเพลงแซวเขาเนี่ย
อะไรกันเอ๋ไม่น่ารักหรอครับไม่ถูกใจหรอ
ช่างกล้ามากไม่ถูกใจเว้ย เฮ้ยอากาศก็ร้อนนี่ก็ช่วงสงกรานต์แล้วร้านอื่นน่ะคนแน่นทำไมร้านเราถึงวังเวงเหมือนเดิมแบบนี้ล่ะเนี่ย ดีนะที่มีแอร์ไม่งั้นแล้วก็แห้งตายกันหมดแล้ว
ใช่ใช่
ว่าแต่มีอะไรแปลกๆอ้าวเฮ้ยพี่ป๋องมายืนหน้าเคาน์เตอร์ทำไมล่ะเนี่ยไม่มีงานการทำหรือไงอะ
พอดีว่าลาพักร้อนน่ะก็เลยมาเที่ยวที่นี่แบบว่าที่นี่มันมีแอร์มาขออยู่ด้วยสัก 3-4 วัน
โอ้คนตรงไม่มีที่ไป
ก็มารวมกันเราอยู่ยังไงเล่า
ตรงนี้มันเคาน์เตอร์พนักงานนะออกไป
ความเจ็บและความเจ็บความช้ำความเจ็บและความเจ็บความช้ำโบรักสีดำ
อ้าวเสียงโทรศัพท์ใครนะ
อ๋อของฉันเองล่ะ
นั้นโทเขาเติมโตเขาเติมกันเสียพอ
อ้าวสวัสดีครับคุณเจ้าของร้านที่เปรียบเสมือนดังแม่บังเกิดเกล้าว่าไงนะอาฮ่าจะมีเซอร์ไพรส์อย่างนั้นเหรอครับอะไรนะจะเซอร์ไพรส์นายเออย่างนั้นเหรอจะมาหาที่ร้านงั้นเหรอครับได้เลยได้เลยตื่นเต้นจัง
เซอร์ไพรส์พี่เอเหรอ
ว้าวว้าววางสายปุ๊บก็มาปั๊บเลยอะแล้วนั่นมากับใครน่ะ
โหคุณเจ้าของร้านสวยไม่ส่างเลย
ใช่ใช่ใช่สวยมากแล้วนั่นข้างหลังนั่นใครอ่ะว้า หล่อลืมโลก
ไอ้ หล่อแบบโอปป้าเกาหลีหล่อแบบเคป๊อประดับโลก
กรี๊ดกรี๊ด
อะไรกันน่ะพวกนี้ระริกระเรียงกับปลากระดีได้น้ำอย่างนั้นน่ะ สวัสดีครับคุณเจ้าของร้านกับ
อ๋อนี่น่ะเหรอก็คือแฟนของฉันเองละจ้ะ
แฟ
ใช่จ้าวันนี้ฉันพามาเปิดตัวให้ทุกคนได้รู้จักกัน
นเหรอหมักนี่นะนะหมอนี่นะนะอหืมอหามอ ฮือฮือฮือหืม
ใช่แล้วล่ะจ้ะ ฉันไตร่ตรองมานานมากเลยนะนายเอต้องมาเฝ้าร้านนี้ตั้งแต่เด็กๆ จึงไม่มีโอกาสได้เรียนต่อ ตอนนี้น่ะเป็นเวลาอันสมควรแล้ว ที่นายเอน่ะต้องไปเรียนต่อให้สูงๆ แล้วระหว่างนี้ฉันจะให้แฟนของฉันมาเป็นผู้จัดการร้านนี้แทนน่ะนะ
อาจารย์ว่าไงนะทำไมผมจะต้องไปเรียนหนังสือด้วยเล่าไม่เอาหรอกไม่เอาละครับนายเอผู้นี้จะเป็นผู้จัดการร้านนี้เหมือนเดิมนายเอไม่ยอม
นี่เป็นเรื่องที่ฉันคิดมานานแล้ว นี่เพื่ออนาคตของเธอนะนายเอ
ไม่เอาอะครับนายเออยู่นี่ก็ดีอยู่แล้ว
เอาอย่างนี้ไหมล่ะ งั้นให้แฟนฉันทดลองทำงานสักเดือน ถ้าไม่ดีขึ้นนายเอก็ทำต่อ แต่ถ้าผลงานดีแล้วก็เขาก็ต้องเป็นผู้จัดการแล้วนายเอก็ต้องไปเรียนหนังสือตกลงไหม
เฮ้อถ้างั้นเราก็ได้เลย การที่จะให้คนอื่นมาเป็นผู้จัดการร้านง่ายๆแบบนี้มันดูถูกร้านนี้มากเกินไป อีกทั้งผู้จัดการจะต้องมีความสัมพันธ์อันดีงามกับลูกทีมที่เป็นพนักงาน ไม่เชื่อก็ลองถามความสมัครใจของสองคนนั้นดูก็ได้ ที่ผ่านมาก็ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านเหตุการณ์ต่างๆเฉียดเป็นเฉียดตายมาพร้อมๆกับผม ก็ลองถามดูแซ่ว่าเขาจะยอมรับผู้จัดการคนใหม่อะเปล่าน่ะ
รับค่ะรับไม่ต้องคิดอะไรเลยสักกะตี
รับค่ะ เลือกคนนี้ไม่ต้องคิดเลยค่ะไม่ว่าใครก็ดีกว่าพี่เอทั้งนั้นน่ะ
ใช่แล้วใช่แล้วแม่นแม่น
เฮ้ยอะไรฟ้านางพีส
งั้นก็ตามนี้แล้วกันนะจ๊ะ จากนี้ต่อไปอีก1 เดือนก็พยายามกันให้เต็มที่นะ น้องนายเอจะได้ยอมไปเรียนหนังสือ และคุณก็จะได้เป็นผู้จัดการร้านที่ทุกคนยอมรับ
ได้เลยครับผมจะทำทุกอย่างเพื่อน้องนายเอและเพื่อคุณ
ซึ้ง
ไว้ใจผมได้เลยผมจะทำให้เต็มที่ ในการทำให้คุณหมดตัวยังไงล่ะนางแก่เอ้ย <laughs> เดี๋ยวแกก็จะได้รู้ความสามารถที่แท้จริงของฉันฉายาแมงดาปีกทองสมองเพชร ในอดีตนั้นฉันก็เป็นเด็กแว้นปกติธรรมดาเพียงแต่มีหน้าตาที่หล่อเหลาแบบโอปป้าฉันก็เลยสามารถใช้หน้าตาได้เป็นประโยชน์โดยการค้นหา Facebook IG ของบรรดาสาวแก่แม่ม่ายที่มีเงินทั้งหลายแล้วสืบที่อยู่ตามไปตีสนิท โอ้โหนี่คุณครับผ้าเช็ดหน้าของคุณตกนะครับ
โอ้ขอบคุณค่ะ แต่ว่าฉันไม่มีผ้าเช็ดหน้า แต่ก็ไม่เป็นไรรับไว้เพราะหล่อและก็มีน้ำใจ
พอตีสนิทได้เป็นแฟนฉันก็เข้ามาฮุบกิจการทั้งหลายแหล่ดูดเงินเข้ากระเป๋าตัวเองให้หมด พอบรรดานางแก่หมดตัวฉันก็ชิ่งไปหาเหยื่อรายใหม่ต่อไปยังไงล่ะ <laughs> ไว้ใจผมได้เลยนะครับผมจะทำเต็มที่เพื่อคุณและน้องนายเอครับ
ขอบคุณมากนะคะ ซึ้งจังเลย
และแล้วตั้งแต่วันนั้นร้านของเราก็ได้มีผู้จัดการคนใหม่ ตั้งแต่วันนั้นน่ะร้านเราก็ดีขึ้นมากมายก่ายกองเลยว่ามา
โอ้ใช่เลยลูกค้าเยอะมาก
ยินดีมากเลยครับผมจะพยายามอย่างเต็มที่อะเฮือก ตกลงคือคนพิจิตรใช่ไหม ส่วนฉันนครสวรรค์ตกลงร้อยเอ็ดบ้านเฮาถูกไหม ลำพูนใช่หรือไม่
ยังอยู่อีกเฮ้ย แล้วนั่นตัวอะไรอ่ะ
ก็ต้องเตรียมซ้อมไว้ก่อนเผื่อจะต้องไปเรียนจริงๆจะได้ทำใจรับไหวแต่ดูเหมือนชุดที่ซื้อมามันจะไม่มีไซส์นะ
เด็กของเต็มรูปแบบ
<laughs> ชีวิตฉันจบสิ้นแล้วฉันจะต้องไปเป็นเด็กโขงโดนสังคมบูลลี่สิ้นหวังและห่อเหี่ยวเป็นเด็กหลังห้องและสุดท้ายก็จะต้องไปพึ่งพายาเสพติด
มันจะขนาดนั้นเลยเหรอ
เดี๋ยวมันไม่ขนาดนั้นหรอกมั้งก็แค่ไปเรียนหนังสือจริงสิอะไรจริงไม่จริงก็เจ้าของร้านเขาบอกว่าจะนับยอดขายแข่งแต่จริงๆแล้วเราก็ทำยอดขายได้อีกนี่นาที่ไม่ผ่านเคาน์เตอร์น่ะเขาเรียกว่ายอดการขายพิเศษไงล่ะ ว้าจริงด้วยจริงด้วยถ้าเป็นแบบนั้นแล้วก็ฉันก็ยังมีสิทธิชนะอยู่นะแซ่และก็ได้เป็นผู้จัดการคือเก่า และตอนนี้ก็คิดวิธีการออกแล้วเสร็จฉันแน่ไอ้หล่อไร้คุณธรรมแล้วแกนี่มันมีคุณธรรมตรงไหนฟะหน้าหุบปากเตรียมแผนการได้
อุ๊ยเห็นคนขายใหม่แวบๆเลยรีบแวะเข้ามาจะซื้อนู่นซื้อนี่เลยค่ะหล่อจังดีกว่าคนขายเก่าเยอะมากเลยค่ะ
โอ้ขอบพระคุณมากนะครับโอกาสหน้าเชิญอีกนะครับ
แบบนี้พี่เอแพ้แน่ขายดีขึ้นมากมายเราจะได้ผู้จัดการคนใหม่ตลอดไปแล้วสินะ
ขอโทษครับพอดีซื้อบัตรนี่มาแล้วนี่ก็มาถึงแล้วจะให้นั่งรอตรงไหนล่ะครับ
เอ๊ะ
บัตรอะไรไหนดูสิคะ บัตรกินหมูดูผี VIP ราคาเฮ้ย 5,000 เลยเหรอนี่มันอะไรกันเนี่ย
มาจากไหนน่ะ
ก็บัตรส่งเสริมการขายที่ฉันทำขึ้นมายังไงเล่าแปลกใจอะไรกันนักหนาอันนี้เป็นยอดขายของเดือนที่แล้วนะไม่รวมเดือนนี้บอกไว้ก่อนเพราะเป็นโปรเจกต์ที่ฉันคิดขึ้นมาเงียบ เอาละครับคุณลูกค้าทั้งสองเชิญนั่งตรงนี้เลยนะครับเดี๋ยวเสิร์ฟออเดิร์ฟไปพลางๆก่อนรอไฮไลท์ของงานรับรองไม่ผิดหวังแน่นอน
แล้วไหนล่ะครับผีน่ะ
เอามาแล้วหนึ่งนั่นไงล่ะครับ
สวัสดีครับ
ผีกองกอยตอนนี้ปิดเทอมพอดีเลยโทรชวนมาร่วมงานได้ขออนุญาตพ่อแม่เรียบร้อยแล้วเป็นไงแจ๋วไปเลยใช่ไหมล่ะเดี๋ยวจะให้แสดงความสามารถให้ดูนะครับ
1 2 3ฮึบก่อยก่อยก่อย
นี่เป็นยังไงแปลงร่างได้ด้วยเป็นตุ๊กตาลาบูบี้ที่กำลังฮิตที่ลิซ่าซื้อถ้าชอบใจแล้วก็ปรบมือสิครับรออะไร
ปรบมือปรบมือเก่งเก่งเก่งเก่
ปรบมือเจ้าก้อยเก่งมาก
เดี๋ยวสิครับนี่มันเรื่องอะไรกันน่ะทำไมถึงมีลูกกรอกกองกอยน้อยเข้ามาในร้านได้ยังไงน่ากลัวจะตายทำไมไม่รีบไล่ไปล่ะครับ
ไม่เป็นไรละค่ะ
ใช่ใช่ค่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรได้ยังไงล่ะครับแบบนี้ต้องเพ่นก่อนตามคนมาช่วยผีบุกร้าน
ทำอะไรกัน
นี่มันอะไรกันอีกเนี่ย
อ้าวผีจากศาลตายายผีตายายตัวฟ้าเขียวสวัสดีค่ะ
จะบ้าตาย ต้องแจ้งเจ้าของร้าน ฮัลโหลนางแก่เอ้ยไม่ใช่คุณพี่เหรอครับผีครับผีบุกร้านเรียกพระมาไล่ผีด่วนเลยครับ
ผีเหรอคะอ๋อแถวนั้นผีเยอะหน่อยนะคะเป็นธรรมดานะคะไม่เป็นไรเนอะถือว่าเป็นสีสันนะคะ
ใช่แล้วล่ะครับแล้วรู้ไหมว่าวันนี้มันวันอะไร มันก็คือวันปล่อยผียังไงล่ะและที่นี่ทุกวันปล่อยผีก็จะมีผีรวมมิตรมากมายเป็นประจำทุกปีถ้าไม่เชื่อแล้วก็ไปดูคลิปเก่าๆได้เงี้ย แล้วฉันก็ได้ใช้โอกาสนี้ขายบัตร VIP ดูผีเรียกโปรโมชั่นนี้ว่ากินหมูดูผีเพื่อกระตุ้นยอดขายในส่วนของฉันซะเลยฮิฮิไม่ว่าแกจะเป็นใครมาจากไหนให้รู้ซะว่าวาระสุดท้ายของแกกับร้านนี้มาถึงแล้วเฮ้ยร้านบ้าคนก็เพี้ยนเอาละครับคุณลูกค้านี่มันเพิ่งจะเริ่มต้นเราขึ้นไปบนดาดฟ้ากันเถอะครับมีอะไรให้ดูอีกเยอะแยะเลย
ดีๆครับคุ้ม 5,000 นะ
คุ้มแน่แบบแช่แป้ง เอาละตั้งวงกันตรงนี้เลยเนี่ยละระหว่างรอการแสดงกินได้ไม่อั้นเลยนะครับบุฟเฟ่
ไหนๆวันนี้วันผีออกขณะนี้ไม่มีลูกค้ามาแล้วล่ะขึ้นมากินด้วยซะเลยดีกว่า
อ้าวคุณพี่รูปหล่อขึ้นมาด้วยเหรอคะเนี่ย
ขึ้นสิครับจะอยู่คนเดียวได้ยังไง น่ากลัวจะตายแล้วนี่เมื่อไหร่ผีจะไปกันหมดแล้วครับเนี่ยผมจะได้เพ่นกลับบ้านไปเอาแล้วนี่มาอีกแล้วหนึ่งอันนี้เรียกว่าเปรตนะครับถ่ายรูปได้เลย
ว้าวว้าว Amazing คุ้มค่า
ยิ่งกว่าไปดูยีราฟที่แอฟริกาซะอีกให้อาหารเปรตได้ด้วยนะครับทำบุญใส่ซองมาเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะไปอุทิศส่วนกุศลไปให้ ว้านู่นกระสือ
ไหนไหนครับ
ไหนไหน กระสือ มาข้างๆเลยเหรอครับเนี่ย นี่ใช่ตัวที่หลอกฉันหัวจุ่มถังแคร่หรือเปล่าเนี่ยหน่อยแน่
ใช่ใช่น่าคุ้นๆนะ
ไม่ไหวแล้วสลบแม่จ๋าช่วยด้วย
<laughs> ตบมือตบมือถึงจะน่ากลัวแต่ก็ตื่นเต้นดีนะครับ
คุ้มค่ากว่าทัวร์ยุโรปดูแสงเหนือที่นี่ทัวร์ร้านสะดวกซื้อดูแสงกระสือตบมือตบมือ สำเร็จไปด้วยดีเอาไหนๆก็ไหนๆมาล้อมวงชนแก้วกันซะหน่อยเดี๋ยวถ้ามีลูกค้ามาก็ตะโกนเรียกเองแหละเอาพี่โป่งทำการแสดงดนตรีซะด้วยเลย
ความเจ็บและความเจ็บความฉ่ำความเจ็บและความเจ็บความฉ่ำ
เชิบเชิบเชิบฉันกินด้วยฉันกินด้วย
ความเจ็บและความเจ็บความช้ำความเจ็บและความเจ็บความช้ำ
ความเจ็บความเจ็บความฉ่ำความเจ็บความเจ็บความฉ่ำ ผู้เข้ารอบแฟนอาร์ตสัปดาห์นี้ เนย เลอ แอม การ์ตูนธีรดล จีน่า ณัฐนิชา นมสดแก้วใหญ่ น้ำ พร้อม น้องเพลงธัญรัตน์รูปที่1 2 3 ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Spooky TV กันไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรายังไงล่ะ กดเลย กดให้หน่อย ขอบคุณจ้า